สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของ คลิปล่องแพนะคะ คลิปนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาชมกิจกรรมที่เราจะ เล่นในการล่องแพนะคะ กิจกรรมที่เราจะเล่นในการล่องแพก็มี3กิจกรรมค่ะเพื่อนๆ กิจกรรมแรกก็คือ กิจกรรมเล่นน้ำร่วมกันค่ะ ลูกๆหลานๆญาติๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากก็มีแต่เด็กๆแล้วก็สาวๆค่ะว่ายน้ำ คนแก่ก็ อยู่บนแพค่ะนั่งมองเด็กๆเล่น สนุกสนานกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เด็กๆเขาก็จะเล่นกัน ส่วนสาวๆก็จะดูแลน้องๆไปด้วยค่ะ คนที่อยู่บนแพก็มีค่ะบางคนก็ไม่ว่ายน้ำ ไม่อยากตัวเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนชอบว่ายน้ำก็ ใส่เสื้อชูชีพลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ คือที่แพเนี่ยเขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะคะ แบบมีเยอะมากๆเลยค่ะ เขาก็จะให้สวมใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะคะคนไหนที่ลงไปในน้ำค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆนอกจากว่าผู้ใหญ่เขาก็จะแบบว่าแล้วแต่ค่ะ แต่เด็กๆนี่คือเราต้องเซฟไว้ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ เนี่ยเด็กๆเขาก็จะกระโดดน้ำกันค่ะอันนี้คือ ชั้น2นะคะเป็น ตรงหลังคานะคะ เขาก็จะมีที่แบบ เหมือนเป็นชั้น2ค่ะแต่ไม่ใหญ่นะคะ สำหรับกระโดดน้ำแล้วก็ มาถ่ายภาพข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะเล่นกันด้วยความสนุกสนานค่ะ พี่ๆเขาก็จะ เล่นอยู่ข้างๆเพื่อดูแลน้องๆไปด้วยค่ะ เพราะว่าที่มาด้วยกันวันนี้ก็มีแต่ญาติๆกันนะคะมีแต่ลูกๆหลานๆนะคะ โดดเลยลูกโดดเลยโตมโอ้โหเก่งมาก เก่งมากจังเลยเก่งนะเนี่ยกระโดดจากที่สูงได้ เด็กๆก็จะชอบอย่างนี้ค่ะชอบว่ายน้ำกันชอบว่ายน้ำเล่นน้ำ สนุกสนานกันค่ะ เจียวจ้าวเจียวจ้าว ก็จะว่ายวนอยู่อย่างนั้นนะคะ แพเขาก็จะ หยุดให้เป็นจุดๆนะคะสำหรับเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม แดนนะคะเพื่อนๆ ก็คือเต้นนั่นแหละค่ะ เพื่อความสนุกสนาน เราก็จะมาเต้นกันนะคะ มาแดนกันค่ะ เพราะว่าฟังเพลงแล้วแบบอดใจไม่ไหวค่ะ แต่ละเพลงนี่โอ้เร้าใจมากเลย ชวนให้แบบขยับแข้งขยับขาค่ะ อ้าว คนแก่เริ่มก่อนเลย อ้าวสู้เขาจ้า สู้เขาอย่ายอมแพ้นะ อย่ายอมแพ้หนุ่มๆสาวๆนะจ๊ะ หนุ่มๆไม่ค่อยเต้นหรอกมีแต่สาวๆเต้น <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายก็คนแก่เต้น <laughs> หนุ่มๆเขาไม่เต้นกันมีแต่สาวๆเต้น งานนี้คือพ่อดูแลลูก เมียเต้นอย่างเดียว <laughs> สนุกกันค่ะ สนุกสนานกันทุกคนเลยค่ะ มาเที่ยวนี่คือมาล่องแพนี่คือได้รับความสุขไปเต็มๆเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยค่ะ ดูสาวๆเขาสนุกสนานกันค่ะ
เสียงคนลือ
แต่ละคนก็ชอบว่ายน้ำนะคะ
ใจ ยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงนางนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน
แต่ละคนก็ชอบว่ายน้ำกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ก็ตำต้อยทางเลือกกันน้อยมากมีด้วย
มีเวลาว่างหน่อยไม่ได้ต้องไปโน่นนะคะ เที่ยวทะเลเที่ยวเกาะ
บ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมือง เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวก
เอายาย จะไปเต้นข้างนอก มาเต้นข้างในนี่เดี๋ยวหล่นน้ำ
แต่เขา มีสตังค์เขาก็หู
ยายว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำ
อย่ายอมแพ้นะยายนะ อย่ายอมแพ้สาวๆนะยายนะ
ข้าวปลามันแพงหลาย
โหลีลายาย
พ่อแม่เพิ่นทาอยู่เสียงคนลือ
เอายายแล้วแล้วสู้เขาสู้เขา เออ ยายรำสวยนะเนี่ย เยิบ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 
เสียงคนลือ
ลีลายายไม่แพ้สาวๆเลยนะจ๊ะ
เสียงคนลือ เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาก็ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
โยกจ้า โยกเลยจ้า
มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นทาอยู่เสียงคนลือกันแล้วเศร้าเสียงคน
อย่ายอมแพ้คนแก่นะ สาวๆ คนเต้นก็เต้นไป คนเล่นน้ำก็เล่นไป สนุกสนาน แล้วแต่ความพอใจจ้า
เสียงคนลือ
แต่ทุกคนก็สนุกสนานกันทุกคน ไม่ว่าคนเต้นคนว่ายน้ำเล่นน้ำสนุกสนานกันทุกคนเลยค่ะ
เสียงคนลือ
ดูแลหลานๆด้วยนะจ๊ะสาวๆ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่3ค่ะ เป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือโหนเชือกแล้วก็ทิ้งตัวลงไป แม่น้ำนะคะ เขาก็จะไปจอดแพไว้ ตรงริมตลิ่งนะคะ ตรงนั้นก็จะมีที่ โหนค่ะ โหนเชือกแล้วก็โยงตัว ออกลงไปแม่น้ำอะค่ะ ชมแดนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ฟังเพลงเพราะๆสนุกๆไปด้วยค่ะ พวกเรามาเที่ยวก็จะประมาณนี้นะคะ มีแต่ความสนุกสนาน รื่นเริง ตลอดการล่องเรือค่ะ คนชอบดื่มก็นั่งดื่ม คนชอบเต้นก็เต้น อย่ายอมแพ้นะจ๊ะ ตาตายายยาย
ใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังดังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยละไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์
โยกจะโยก
ครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
นี่คือกิจกรรมที่3นะคะ ที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กิจกรรมโรยตัวลงไปในแม่น้ำค่ะ ด้วยการโหนเชือกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาแบบว่า มาจอดแพนะคะ เพื่อให้เราเล่นกิจกรรมอะค่ะ เป็นกิจกรรมค่อนข้างที่จะแบบ ตื่นเต้นสำหรับคนที่เล่นนะคะ แล้วก็หวาดเสียวสำหรับคนที่เล่นด้วยค่ะ เรามองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันก็เหมือนธรรมดานะคะ แต่เวลาเราไปทำจริงๆอ่ะ คือมันทำยากมากเลย คนที่อยู่บนเรือก็จะตะโกนบอกแนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงอ่ะ ก็คือเขารู้นะคะ ว่าต้องทำยังไง แต่พอเวลาไปทำจริงๆอ่ะ มันไม่สามารถที่จะทำได้เลย มันยากอะค่ะ ทุกคนก็อยากลองที่จะโหนออกไป กลางแม่น้ำนะคะ ก็พยายามที่จะ ลองคนละ2รอบ3รอบ เพราะว่าบางทีทำแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่สนุกสำหรับคนที่เล่นค่ะ เรามองดูนี่มันเหมือนง่ายนะคะ แต่ พอเวลาไปทำจริงๆอ่ะมันยาก เนี่ยค่ะ ต่อคิวกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็คืออยากลองเกมนี้ค่ะ อยากลองกิจกรรมนี้ <laughs> บางคนไปไม่ถึงไหนเลย ปล่อยมือละ เพราะว่าต้องพยุงน้ำหนักตัวเราทั้งหมดไง คนที่ทำกิจกรรมนี้ต้องแขนแข็งแรงนะคะ แบบจะเกร็งแขนเอาไว้อะค่ะ เด็กๆก็อยากจะเล่นนะ แต่เล่นไม่ได้ <laughs> นะ ลองแล้วแบบเด็กทำไม่ได้ก็ปล่อยให้หนุ่มๆสาวๆทำกัน กิจกรรมนี้หนุ่มๆคือร่วมด้วยค่ะ แต่การเต้นนี่คือหนุ่มๆไม่เต้นเลย <laughs> นั่งดื่มอย่างเดียว เพราะกิจกรรมนี้คือแบบทุกคนเป็นที่น่าสนใจทุกคนค่ะ ของทุกคน คือทุกคนอยากลองอ่ะ หนุ่มๆสาวๆอยากลองแม้แต่เด็กๆยังอยากจะลองเลย <laughs> กิจกรรมนี้
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
มัน ถ้าเราไปทำจริงๆนะมันหวาดเสียวค่ะ
จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ คนสุดท้ายไม่มีห่วง
อ้าวเร็ว อ้าว <laughs> โหนหรือจับวิ่งอ่ะ
ค
โหนเชือกหรือจับเชือกวิ่งจ้า
แม่ยอดยายี
<laughs> อ้าว โอ้ท่าสวยท่าสวย
ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
อ้าวทำได้ไหม ทำได้ไม่ค่อยดี อ้าว ปล่อยตั้งแต่ยังไม่ลงน้ำละ โอ้โห ทำได้ไหม ทำได้ไหม จดจดจ้องจ้อง ไม่กล้าโหนออกไปไอ้กลางแม่น้ำสักที อ้าว <laughs> จับเชือกวิ่งลงน้ำอีกแล้ว ไม่ได้โหนเลย ทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้อีกรอบไหมเนี่ย ทำได้ไหมจ๊ะ สาวสาว แต่ละคนกว่าจะโหนออกไปคือตั้งท่านานมากเลยอ่ะ ก็คือชั่งใจนานมากเลย เพราะว่าเสียวไงหวาดเสียว
ดวงใจได้โปรดรับ
หวาดเสียวในการที่จะโหนตัวออกไป ในแม่น้ำอ่ะ
จะขอสัญญา
ต้องชั่งตัวต้องชั่งใจแล้วชั่งใจอีก ชั่งน้ำหนักตัวด้วยเอ้ยเรือเรือเรือ <laughs> ไม่กล้าปล่อยมือเลยเห็นเรือมา
การเป็น
เห็นเรือมานี่ไม่กล้าปล่อยตัวเลย อ้าว เหนื่อยหลายรอบแล้วเหนื่อย อ้าว ทำได้ไหมจ๊ะ เขาเรียกขึ้นแพแล้วจ้ะหญิง จะเล่นอะไรอีกจ้ามาได้แล้วจ้า